สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์หรือว่า Media Player นะครับ เป็นยี่ห้อ HIMEDIA นะครับนี่คือ HIMEDIA Q สาม นะครับเป็นตัวที่รองรับระบบภาพ สาม มิตินะครับมีสัญลักษณ์ 3D อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับผมทำการทดสอบต่อด้วยช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ออกทีวีไม่ออกนะครับแต่ต่อด้วย อาร์ ซี เอ หรือว่า เอ วี เส้นเหลืองแดงขาวนะครับ ออกนะครับต่อด้วยช่องต่อนี้ออกเพราะฉะนั้น ผมก็เลยต้องรีวิวผ่านช่องต่อ อาร์ ซี เอ นะครับซึ่งต่อสามสายก็คือเส้นสีเหลืองๆสัญญาณวิดีโอเส้นขาวกับเส้นแดงก็คือสัญญาณเสียงนะครับระบบสเตอริโอสอง Channel นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมเสียบ external hard disk ไว้นะครับมามาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบแล้วก็ลอง เปิดเครื่องกันดูนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ยี่ห้อ HIMEDIA นะครับคุณผู้ชมครับ เป็น HIMEDIA รุ่น Q สาม นะครับเอาละครับเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ต่อด้วยช่องต่อสัญญาณ เอ วี นะครับ เอ วี หรือว่า อาร์ ซี เอ นะครับก็คือเหลืองแดงขาวนั่นเองนะครับเอามาแล้วนะครับ นี่ครับมาแล้ว ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าทำการเชื่อมอ่าถ้าทำการเล่นภาพยนตร์ผ่าน Media Center ตรงนี้นะครับผ่าน Media Center ตรงนี้จะไม่มีเสียงออกนะครับนี่ครับ ยู เอส บี นะครับ อ่าเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยนะครับผ่านตัวนี้จะ อ่าอยู่ที่ Movie จะไม่มีเสียงออกนะครับมาดูภาพยนตร์เรื่อง อ่า Skyfall นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ อ่าทดสอบให้ทุกท่านดูนะครับว่าเป็นยังไงทำไมผมถึงบอกว่าเสียงไม่ออกนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ก็น่าจะเก่าแล้วนะครับนี่ครับไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงนะครับเห็นไหมครับไม่มีเสียงเลยเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะกด back แล้วก็ไปเล่นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับอ่ะ ผมจะออกมานะครับออกมาหน้าหลักเลยนะครับออกมาหน้าหลักครับ จะไปเล่นผ่านโปรแกรมไอ้ Kodi นะครับตัวเห็นไหมครับตัวแรกสี ม่วงๆแล้วก็เขียนว่า Kodi นะครับตัวแรกนะครับตัวตัวตัวแรกนะครับคุณผู้ชมอันนี้ Media Center เราจะมาเล่นผ่านเจ้าโปรแกรม Kodi นะครับก็เปิดเปิดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเปิดมานะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมันขึ้นว่าอะไรครับวิดีโอ music อะไรเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใน Picture ก็คือเล่นภาพได้แล้วก็เล่นวิดีโอได้แล้วก็ เล่นเพลงได้แล้วก็โปรแกรมนะครับแล้วก็ System ต่างๆนะครับ เราจะต้องเล่นวิดีโอนะครับนี่ครับก็กดเข้าไปเลยนะครับกด Enter เข้าไปในวิดีโอนะครับปึ๊บ อ่าแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ก็ให้ add ไฟล์เข้าไปนะครับมาดูฮาร์ดดิสก์เรานะครับเลขหนึ่งนี่แหละฮาร์ดดิสก์เราตั้งชื่อไว้ มาที่ Movie เห็นไหมครับภาพยนตร์เรื่อง Skyfall นะครับอ่ะ เล่นไปเลยนะครับ Skyfall นะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันมันจะมีเสียงนี่ครับมีเสียงแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับมีเสียงแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับมีเสียงแล้วนี่ผมเปิดเสียงเบาๆเองนะครับคุณผู้ชม นี่ผมไม่ได้เปิดแรงเอาเร่งขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ครับเร่งเสียงขึ้นมาแล้วนะครับภาพยนตร์ เรื่อง Skyfall นะครับผมทำการทดสอบผ่านช่องต่อ เอ วี เหลืองแดงขาวนะครับเจ้า HIMEDIA ตัวนี้นะครับเหมาะกับการเอาไป ต่อทีวีหรือต่อโปรเจคเตอร์นะครับฉายภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เล่นได้ดีนะครับอ่านไฟล์ได้ดีนะครับนี่ external hard disk ตัวนี้นี่ครับ ไอ external hard disk ตัวนี้นะครับผมทำการเชื่อมมา เสียบสาย ยู เอส บี เข้ามาให้มันอ่านไฟล์นะครับก็อ่านไฟล์ได้นะครับอ่านไฟล์ได้ดีนะครับตัวนี้ ก็ถือว่า เป็นการอ่านไฟล์ได้ดีทีเดียวนะครับตัวนี้ครับ เล่นผ่านเจ้าโปรแกรม Kodi นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ อ่ะนี่ครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีทีเดียวนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเห็นไหมครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าการอ่านเนี่ยอ่านอ่านดีอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าการอ่านอ่านได้ดีอยู่นะครับ นี่ครับ ถือว่าการอ่านอ่านไฟล์นี่อ่านได้ดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ถือว่าไม่ธรรมดาครับดูครับ อ่านจากฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ก็ประมาณสักหนึ่งอ่าหนึ่งร้อย อ่า เขาเรียกไม่ใช่ครับหนึ่งพันกิกนะครับหนึ่ง ที บี นั่นเองนะครับตัวนี้ ผมเก็บไฟล์ภาพยนตร์ไว้ในนี้นะครับก็เล่นได้ดีนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ขายราคาถูกไปเลยนะครับตอนนี้ลดราคาพิเศษนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับตัวนี้จะขายให้ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ